ค่ะ
ครับ
แต่ว่าสมัยนี้เนี่ย 5G แล้วขนาดลิเกยังมาเล่นในห้างเลยเห็นไหม
อ่า
คุณจะรอให้ผู้ชายอ่ะ ยกขันหมากไปสู่ขอผู้หญิงใช่ไหม
ครับ
แห้งเหี่ยวหมดค่ะ นี่ค่ะ หมดลูกเป็นของอีฉันอีฉันมีสิทธิ์เลือก ก็เลยมาแต่งผู้ชายค่ะ
หรอ
ใช่ค่ะ
แล้วเมืองพระกุมารอยู่ที่นี่เหรอ
ใช่สิคะ
แล้วพระกุมารคนนั้นคือใคร
ให้นามว่าพระองค์ท่านสุริยะราชัน พอจะรู้จักไหมเอ่ย
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวรอสักครู่
ได้ยินแต่ชื่อไม่เคยเห็นหน้า
เออฝ่าบาท ผู้หญิงคนเนี้ยคือพระคุณมั่นของพระองค์ท่านนะพี่ค่ะ
เป็นความจริงเหรอพีท
ใช่ครับผมเลยเอาตัวนอกเหมือนเดิมจ้ะ
จะถามว่าตัดไหมเมื่อไหร่ที่หัว ถ้างั้นรีบไปบอกเขาเลย
พี่ค่ะ
ว่าเราเนี่ยแหละเป็นคนเอากล้องโขกหัวอีก
ยังไงแล้วยืนเฉยๆจะไม่แนะนำให้รู้จัก
ไป ไปบอกว่าเราเป็นใคร
เอ่อคุณผู้หญิงครับ
ค่ะ
นั้นจะแนะนำให้รู้จัก คนที่ยืนสูงโปร่งขาวท้วมงามโปรดขนาดนี้ คือพระกุมารของเธอให้นามว่า องค์ราชบุตรศรีราชัน
ฮะพระคุณมนสุริยะราชัน แค่เนี้ย
อะไร
อะไรอะ
อะไร
ก็ไอ้นั่นน่ะไอ้นั่นที่
สั้นเหรอ
โลโลมาน่ะ โลโลออกมาน่ะ
อะไรโลก
อะไรโลโล
มันโดโดออกมาน่ะ
อะไร น่าเกลียด
เข็มขัดหน่อยนะ
นี่ น่าจะเห็นเม็ดนี้แหละ
ทั้งใหญ่ทั้งยาว ทั้งขาวทั้งโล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 
มองอะไรเนี่ยหน้าอยู่นี่
มอง พี่คะ
เชงสอบู
หม่อมฉันพี่คะ
เป็นถึงพระคู่มั่นของเราสุริยราชัน
ถูกต้องพี่คะ
ทำไมกิริยามารยาเป็นแบบนี้
เฮ้ย
กิริยามารยาท
สารลับกันแล้ว พระองค์เพคะ
ทำตัวไม่เหมาะสมเลยชิงสอบู
พระองค์เรามั่นหมายกันมาตั้งนานแล้วนะเพคะ พระองค์ท่านไม่ยกขันหมากไปแต่งงานกับหม่อมฉันสักที ตอนนี้มดลูกหม่อมฉัน จะบูดแล้วเพคะ
ไม่คิดเลย
เพคะ
ว่าเราจะมีพระคู่มั่นแก่ขนาดนี้
อุ้ยอยากเคยมากเลยสอนราม
แก่กันเพียงไม่กี่ปี
ใช่เพคะ
ถ้าอย่างนั้นตอนนี้เนี่ยเราจะต้องยึดบัลลังก์ของหลวงกลับคืนให้กับเสด็จพ่ออยู่ในระหว่างศึกสงคราม
แต่ว่า
เราจะแต่งงานกันไม่ได้ ถ้าเช่นนั้นพาราไดซ์
ชื่ออะไรกันแน่เนี่ยสรุป
เออชื่ออะไรเนี่ย
แล้วแต่จะเรียกก็แล้วกัน
พะยะค่ะ
บอกทางเชียงสอบูไปรอที่เมืองด่านเดี๋ยวนี้ เอาไว้ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเรื่องแต่งงานค่อยว่ากัน
แต่ว่า
จะแต่งหรือเปล่า
ก็อยากแต่ง
ถ้าแต่งก็ต้องรอได้ อีก 10 ปีค่อยแต่ง
โอ้โหพังพังหมดเนี้ย ใช้การไม่ได้ซะมั้ง
ไป
ไปเถอะพะยะค่ะไปเอาหญิงไป
แค่นี้ก็ไม่ได้ใช้อะไรแล้ว เรารอรอนานแล้วใจเด็ดเดียวดังเดือนเขา
องค์หญิงองค์หญิงเรามีงานต่ออีกสองงาน
โอเคไป
เดี๋ยวไม่ทันนะ